สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ดิฉันมานำเสนอหัวข้อ กฎหมายเกี่ยวกับวิชาชีพครูค่ะ ดิฉันนางสาวตัสนีมะลีรหัส015ค่ะ
ดิฉันนางสาวตุลสุริยะลอจิตรหัส016ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายมุฮัมมัด ฟาริส หะยีมุยาดา รหัส 007 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายนรวัฒน์มุนี รหัส 008 ครับ
นางสาววโรชา รัตนสุภา รหัส 014 ค่ะ
ดิฉันนางสาวอรัญญา สมหวัง รหัส 010 ค่ะ
หัวข้อที่1นะคะ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติมค่ะ หมวดที่1 บททั่วไป ความมุ่งหมายและหลักการ ประกอบไปด้วยมาตรา 6 การจัดการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญาความรู้และคุณธรรม มาตราที่ 8 หลักการจัดการศึกษามีองค์ประกอบ ดังนี้ 1 เป็นการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชน 2 ให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา 3 การพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง หมวดที่ 2 สิทธิและหน้าที่ทางการศึกษา ประกอบไปด้วยมาตรา 10 การจัดการศึกษาต้องจัดให้บุคคลมีสิทธิและโอกาสเสมอกันในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 12 ปี มาตราที่ 14 บุคคลครอบครัวชุมชนองค์กรชุมชน องค์กรเอกชน องค์กรวิชาชีพ สถาบันศาสนา สถานประกอบการและอื่นๆมีอิทธิพลได้รับสิทธิประโยชน์ หมวดที่ 3 ระบบการศึกษาประกอบไปด้วยมาตรา 15 ระบบการศึกษามี 3 ระบบ 1 การศึกษาในระบบ 2 การศึกษานอกระบบ 3 การศึกษาตามอัธยาศัย มาตราที่ 16 การศึกษาในระบบมี 2 ระดับคือ 1 รัฐการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดให้ไม่น้อยกว่า 12 ปีก่อนอุดมศึกษา 2 การศึกษาระดับอุดมศึกษา ระดับต่ำกว่าปริญญาและระดับปริญญา มาตรา 17 การศึกษาขั้นบังคับจำนวน 9 ปี โดยเด็กอายุย่างเข้าปีที่ 7 เข้าเรียนในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจนย่างเข้าปีที่ 16 หมวดที่ 4 การแนวการจัดการศึกษาประกอบไปด้วยมาตรา 12 การจัดการศึกษายึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถ เรียนรู้และพัฒนาตนเองได้และถือเป็นผู้เรียนสำคัญที่สุด มาตราที่ 23 จุดเน้นในการจัดการศึกษา มี 3 ระบบ 1. ความรู้คุณธรรม 2. กระบวนการเรียนรู้ 3. บูรณาการ ตามความเหมาะสม มาตราที่ 5 การบริหารและการ จัดการศึกษา ส่วนที่ 1 การบริหารและการจัดการศึกษาของรัฐ ประกอบไปด้วยมาตรา 32 การจัดระเบียบบริหารราชการในกระทรวง ที่เป็นองค์กรหลักที่คณะบุคคลในรูปสภาจำนวน 4 องค์กร ส่วนที่ 2 การบริหารและการจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประกอบไปด้วยมาตรา 41 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีสิทธิการจัดการศึกษาได้ทุกระดับ ส่วนที่ 3 การบริหารและการจัดการศึกษาของเอกชน ประกอบไปด้วยมาตรา 44 สถานศึกษาเอกชนเป็นนิติบุคคล มาตรา 45 สถานศึกษาเอกชนมีสิทธิจัดการศึกษาได้ทุกระดับค่ะ
ค่ะและหมวดที่ 6 นะคะ มาตรฐานประกันคุณภาพทางการศึกษาค่ะ มาตราที่ 47 ให้มีระบบประกันคุณภาพทางการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาค่ะ มาตราที่ 48 ให้หน่วยงานต้นสังกัดและสถานศึกษาจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพ โดยให้ถือว่าการประกันคุณภาพภายใน 1. เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารการศึกษา 2. ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง 3. จัดทำงานประจำปีเสนอหน่วยงานต้นสังกัดค่ะ 4. เปิดเผยต่อสาธารณะ มาตราที่ 7 ครูคณะอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา มาตราที่ 53 ให้มีองค์กรวิชาชีพครูผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารสถานศึกษามีฐานะเป็นองค์กรอิสระค่ะ หมวดที่ 8 ทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มาตราที่ 59 บรรดาอสังหาริมทรัพย์ของสถานศึกษาของรัฐเป็นที่เป็นนิติบุคคลโดยได้มามีผู้อุทิศให้หรือซื้อแลกเปลี่ยนจากรายได้ของสถานศึกษาไม่ถือเป็นที่ราชพัสดุค่ะ หมวดที่ 9 เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มาตรา 63 รัฐต้องจัดคลื่นความถี่สื่อตัวนำโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆที่จำเป็นต่อการส่งวิทยุกระจายเสียงโทรทัศน์เพื่อให้มีประโยชน์สำหรับการศึกษา มาตราที่ 64 ค่ะ รัฐส่งเสริมและสนับสนุนการผลิตและพัฒนาแบบเรียนโดยเปิดให้มีการแข่งขันด้วยเสรีอย่างเป็นธรรมค่ะ บทเฉพาะกาล บทเฉพาะกาล มาตรา 70 บรรดากฎหมาย กฎระเบียบข้อบังคับที่บังคับใช้อยู่ ให้ใช้ต่อไป แต่ไม่เกินจำนวน 5 ปีนับตั้งแต่พ.ร.บ. บังคับใช้ มาตรา 71 กระทรวง หน่วยงานทางการศึกษาและสถานศึกษาที่มีอยู่ในวันที่พ.ร.บ.บังคับใช้ ให้ใช้ต่อไป แต่ไม่เกิน 3 ปี มาตรา 73 ห้ามมิให้ใช้มาตรา 10 การศึกษาพื้นฐานไม่น้อยกว่า 12 ปี มาตรา 75 ให้จัดตั้งสำนักงานปฏิรูปทางการศึกษาเป็นองค์กรมหาชนเฉพาะกิจ มาตราที่ 76 คณะกรรมการบริหารสำนักงานปฏิรูปการศึกษาจำนวน 9 คนค่ะ
ค่ะ พระราชบัญญัติและระเบียบและ พระราชบัญญัติระเบียบและบุคลากรทางการแพทย์ พ.ศ. 2547 ค่ะ
อย่าขำเยอะได้ไหมอ่ะกล้องสั่นนี่ กล้องสั่น รู้ตัวไหมอ่ะว่าพูดอะไรอ่ะ
พระราชบัญญัติ
นิ่มนะติลูกเอาใหม่
พระราชบัญญัติระเบียบและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. 2547 หมวดที่ 1 คณะกรรมการบริหารบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มาตรา 7 ให้มีคณะกรรมการบริหารงานบุคลากรทางการศึกษาข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาคณะหนึ่ง เรียกว่า กคศ. 1 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานกรรมการ 2 ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นรองประธานกรรมการ 3 กรรมการโดยตำแหน่งจำนวน 5 คน 4 กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 7 ท่าน หมวดที่ 2 หมวดทั่วไป มาตรา 29 การดำเนินการตามพระราชบัญญัตินี้ ให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยยึดถือระบบคุณธรรม ความเสมอภาคระหว่างบุคคล หมวดที่ 3 การกำหนดตำแหน่ง วิทยฐานะ และการให้ได้รับเงินเดือน เงินวิทยฐานะ และเงินตำแหน่ง มาตรา 20 มาตรา 38 ตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มี 3 ประการดังนี้ 1. ครูผู้ช่วย 2. ครู 3. อาจารย์ 4. ครูช่วยศาสตราจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ 5. รองศาสตราจารย์ 6. ศาสตราจารย์ หมวด 4 การบรรจุและการแต่งตั้ง มาตรา 45 การบรรจุบุคคลเข้ารับข้าราชการ เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งใด ให้บรรจุและแต่งตั้งจากผู้สอบแข่งขันได้สำหรับตำแหน่งนั้น หมวดที่ 5 การเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติข้าราชการ มาตรา 74 ให้กคศ.กำหนดขั้นเงินเดือน ประสิทธิภาพตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในตำแหน่งที่มีวิทยฐานะ
หมวดที่ 6 ค่ะ วินัยและการศึกษารักษาวินัยค่ะ มาตรา 82 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ต้องรักษาวินัยที่บัญญัติเป็นข้อห้าม และข้อปฏิบัติไว้ในหมวดนี้โดยเคร่งครัดอยู่เสมอ มาตรา 83 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ต้องสนับสนุนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยด้วยความบริสุทธิ์ใจ และมีหน้าที่วางรากฐานให้เกิดระบอบการปกครอง หมวดที่ 7 การดำเนินการทางวินัย มาตรา 98 การดำเนินการทางวินัย แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งมีกรณีอันมีข้อมูลที่ควรกล่าวหาว่า กระทำผิดวินัย ให้ผู้บังคับบัญชาตั้งแต่คณะกรรมการสอบสวนเพื่อดำเนินการสอบสวนให้ได้ความเป็นจริงและความยุติธรรมโดยมิชักช้า หมวดที่ 8 การออกจากราชการมาตรา 107 ข้าราชการและครูบุคลากรทางการศึกษาออกจากราชการ เมื่อ 1. ตาย 2. พ้นจากราชการ และได้รับอนุญาตให้ลาออกหรือการลาออกมีเหตุตามมาตรา 108 หมวดที่ 9 การอุทธรณ์และการร้องทุกข์ มาตรา 121 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้ใดถูกสั่งลงโทษภาคทัณฑ์ ตัดเงินเดือนหรือลดขั้นเงินเดือน ให้มีสิทธิอุทธรณ์ต่อ อกคส เขตพื้นที่การศึกษา อกคส ที่คคส ตั้ง หรือกคส แล้วแต่กรณีภายใน 30 วันนับตั้งแต่ได้รับการแจ้งคำสั่งค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับ พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. 2546 นะครับ ครับ พระราชบัญญัตินี้นะครับ ประกาศในราชกิจ พระราชบัญญัตินี้นะครับ พระราชบัญญัตินี้นะครับ ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ เมื่อ 11 มิถุนายนนะครับ พ.ศ. 2546 นะครับ มีผลบังคับใช้ถึง 12 มีผลบังคับใช้เมื่อ 12 มิถุนายน 2546 นะครับ พรบนี้นะครับ เกิดจากพรบกสชนะครับ 2542 นะครับ จากมาตรา 53 นะครับ สภาครูและบกสนะครับ เรียกว่าครุสภานะครับ ครุสภาเป็นนิติบุคคลนะครับ มีอำนาจหน้าที่ของครุสภานะครับกำหนดมาตรฐานวิชาชีพนะครับ ควบคุมพฤติกรรมและดำเนินงานของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษานะครับ ออกใบอนุญาต พักใช้ใบอนุญาต ส่งเสริมสนับสนุน รับรองปริญญา ออกข้อบังคับครุสภานะครับ คณะกรรมการครุสภามีทั้งหมด 99 คนนะครับ คณะกรรมการครุสภาอยู่ในวาระคราวละ 5 คราวละ 4 ปีนะครับ ไม่เกิน 2 วาระนะครับ ติดต่อกัน คณะกรรมการครุสภานะครับ มีอำนาจหน้าที่บริหารให้คำปรึกษาแนะนำนะครับ พิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์ของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพนะครับกำหนดนโยบายการบริหารงานให้ความเห็นชอบ คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพมีทั้งหมด 17 คนนะครับ หน้าที่คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพนะครับ พิจารณาออกใบอนุญาตนะครับ พักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตนะครับ ควบคุมรักษามาตรฐานการประกอบวิชาชีพของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษานะครับ ผู้มีสิทธิ์รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับ ต้องผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษานะครับ ตามหลักสูตรปริญญาทางการศึกษาไม่น้อยกว่า 1 ปีนะครับ และต้องผ่านการประเมินการสอนตามหลักเกณฑ์ครุสภาที่กำหนดนะครับ ผู้มีสิทธิ์รับใบประกอบวิชาชีพนะครับ ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์นะครับ มีสิทธิ์รับใบประกอบวิชาชีพต้องมีวุฒิการศึกษาหรือวุฒิที่ครุสภารับรองนะครับ บุคคลต่อไปนี้นะครับ ไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพ คนที่ให้ความรู้ในสถานศึกษาเป็นครั้งคราวนะครับ เช่น วิทยากรนะครับ นักศึกษาฝึกสอน ผู้จัดการศึกษาตามอัธยาศัย ผู้ที่ทำการสอนในศูนย์เด็กเล็กอบต.ผู้ทำการสอนในศูนย์เด็กเล็กวัดต่างๆนะครับ
ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพมี 4 ประเภทนะครับ 1. ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู 2. ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา 3. ใบประกอบวิชาชีพผู้บริหารการศึกษา 4. ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพบุคลากรทางการศึกษาอื่น ผู้ใดประกอบวิชาชีพโดยไม่ได้รับอนุญาตหากฝ่าฝืนจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับ 20,000 บาท ผู้ที่พักแสดงตัวด้วยการวิธีใดๆ ให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนเองมีสิทธิ์หรือพร้อมประกอบวิชาชีพโดยไม่ได้รับอนุญาตจากคุรุสภา หากฝ่าฝืนจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ที่ถูกพักใช้ใบอนุญาตแล้วฝ่าฝืนแสดงตนให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนมีสิทธิ์ หากฝ่าฝืนจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งปรับทั้งจับ ผู้ที่ถูกพักใช้ใบอนุญาต จะขอใบอนุญาตอีกไม่ได้จนกว่าจะพ้น 5 ปีนับตั้งแต่วันที่สั่งพัก วิชาชีพประกอบด้วยมาตรฐานความรู้ ความสามารถ มาตรฐานการปฏิบัติงาน มาตรฐานการปฏิบัติตน การพิจารณาโทษผู้ประกอบวิชาชีพให้คณะกรรมการฐานวิชาชีพมีอำนาจวินิจฉัยชี้ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ 1. ยกข้อกล่าวหา 2. ตักเตือน 3. ภาคทัณฑ์ 4. พักใช้ใบอนุญาตมีกำหนดระยะเวลาที่เห็นสมควรแต่ไม่เกิน 5 ปี 5. เพิกถอนใบอนุญาต การอุทธรณ์ในกรณีที่คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพวินิจฉัยว่า ไม่ออกใบอนุญาต ไม่ต่อใบอนุญาต ไม่ออกใบอนุญาตให้แก่ผู้ที่เพิกถอนใบอนุญาต ไม่ออกใบแทนใบอนุญาต ให้ผู้ยื่นคำขอมีสิทธิอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการครุสภาภายใน 30 วันนับตั้งแต่แจ้งว่าไม่ออกใบอนุญาต ไม่ต่อใบอนุญาต
สมาชิกคุรุสภามีสองประเภท 1 สมาชิกสามัญ 2 สมาชิกกิตติมศักดิ์ คณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิภาพครูและบุคลากรการศึกษามี 23 คน ปลัดกระทรวงการศึกษาธิการเป็นประธานคณะกรรมการส่งเสริมและสวัสดิการภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเลขาธิการคุรุสภาเป็นหัวหน้าบริหารสำนักงาน อัตราค่าธรรมเนียมขอขึ้นใบประกอบวิชาชีพ 500 บาท อัตราค่าต่อใบอนุญาต 200 บาท ผู้รับสนองพระบรมราชโองการคือ พันตำรวจโททักษิณ ชินวัตร พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ